ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์ Noob to Pro ในซีซั่นสาม อี พี ศูนย์กันนะครับอ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์นี้จริงๆพี่จะทำมาสักพักนึงแล้ว แต่ว่าขี้เกียจนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เอ่อเห็นหลายๆคนนะครับ ถามว่าผู้เล่นใหม่หาตัวอะไรดีนะครับ แบบเริ่มเล่นใหม่กลับมาเล่นหาทำยังไงดี วันนี้พี่ก็จะมาพูดกันนะครับ ก่อนอื่นขอต้องพูด ขอต้องพูดคืออะไรวะ <laughs> ขอพูดก่อนนะครับว่า Noob to Pro ในแนวทางของพี่จะทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยพี่จะไม่เสียเวลาในการฟาร์มเพชรหรือเริ่มใหม่แน่นอนนะครับ พี่จะใช้เป็น ไอ ดี นี้เลยก็คือมีเพชรอยู่แล้ว มีตัวละครที่ อ่าเล่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่พี่จะยังไม่ใช้ เดี๋ยวจะใช้เป็นตัวที่มันหาง่ายๆนะครับ ที่มันหาง่ายๆไม่หาไม่ยากมากอะเนาะ อ่าในการฟาร์มให้ดูนะครับ ในการอาจจะเล่น story เล่น Legend Stage อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเป็นแนวทางในการฟาร์มตัว Evo นั่นเองนะครับ ว่าเอ้ยเล่นยังไงแบบไม่ใช้ตัว Evo หรือว่าใช้ตัว Evo ในเป็นพวก อ่าตัวจาก Star Pass พวกนี้นะครับ พี่จะใช้ตัวพวกนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่ใช้ตัวที่ อ่าพวกเรายังสุ่มไม่ได้กันอ่ะประมาณนี้นะครับ จะสัก สองสาม อี พี เดี๋ยวจะมาสอน Evo นะครับว่าแนวทางการ Evo ตัวละคร Evo ตัวไหนก่อนดีนะครับอ่าเนาะแล้วก็จัดทีมยังไงดี อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งอีกคำถามที่มันคนถามเยอะมากนะครับช่วงนี้ โอเค การทำ Noob to Pro ของพี่ไม่ใช่ไปลง story ให้ดูเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดันไหนยากๆพี่ก็อาจจะเอามาลงแล้วก็เร่งความเร็วให้ดูเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับอ่า Noob to Pro พี่จะไม่ได้มานั่งเล่น story ทำ live stream พวกนั้นนะครับ ไม่ได้ทำนะบอกก่อนนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะก็คือให้เล่นตามกันอย่างเดียวนะครับ เป็นแนวทางเฉยๆเนาะไม่ใช่ว่าอ่าลงลงลงเล่นขำๆให้ดูนะครับ อันนี้พี่จะมาทำเป็นแบบ Noob to Pro จริงๆนะครับ Pro ก็คือเล่นเองได้เลยโซโล่ทุกอย่างได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Noob to Pro ที่พี่จะทำเนาะ แต่ความจริงมันเป็น Noob to Pro ที่ควรจะเป็นก่อนเนาะอ่ะสำหรับตัวละครนะครับ ใครที่เริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีเพชรเลยเผื่อใครที่ไม่ได้ซื้อไก่เพชรแล้วก็ใครที่สนใจไก่เพชรนะครับร้าน Easy Farm ลิงก์ใต้ description เนาะมีไก่เพชรออสไอมีไก่เพชร aa ขายนะครับไม่ใช่ออสตาโทษทีพูดผิดนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ ตัวละครนะครับที่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะสมมุติว่าถ้าใครเริ่มใหม่เลยจะไม่มีของเลยนะครับมันก็จะได้เป็นตัวพวกตัว epic มาเนาะตัวละครที่พี่แนะนำไม่ใช้ถ้าเราได้เป็นตัว rare มาก็ใช้ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นซันจิจะดีนะครับเริ่มต้นได้ดีนะถ้ามีซันจิเนาะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับอ่ะแล้วก็เพชรที่ได้จากโค้ดนะครับมันจะมีโค้ดทั้งหมดอ่าเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะรวบรวมโค้ดที่ใช้ได้ทั้งหมดไว้ใต้ description นี้นะครับอันไหนถ้าอันไหนหมดอายุพี่ก็จะบอกไม่ไม่ได้บอกสิอาจจะไม่ได้บอกนะครับไม่ได้บอกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่ก็จะให้ดูอ่ะเกมอ่ะก็ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับเกมนี้ก็ฟังไปก่อนเนาะอ่ะก็ถ้าโค้ดอันไหนหมดอายุก็ขออภัยนะครับก็ลองใส่ๆกันดูเนาะว่าโค้ดไหนโค้ดอะไรโค้ดไหนที่ยังอยู่ที่ยังใช้ได้อยู่เนาะเออแป๊บหนึ่งนะครับมัน bug bug เออเออนะช่วงนี้เราบอก โอเคนะครับ อันนี้บอกไปเป็นแนวทาง Noob to Pro ที่พี่จะทำขอนะครับว่าเฮ้ยพี่ไม่ไปนั่งเล่น story หรืออะไรให้ดูเท่าไหร่ นอกจากเป็นพวก story ด่านท้ายๆที่มันยากๆนะครับ เป็นของ One Piece น่าจะตั้งแต่ One Piece ถึงจะมาเล่นให้ดูเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของที่จะใช้ในการเล่นอย่างที่บอกเลยจะเป็นตัว Evo จาก Battle Pass นั่นเองนะครับ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าพี่อาจจะไม่ได้สอนละเอียดมาก แล้วก็มาทำเป็นแนวทางว่าเล่นยังไงแค่นั้นเท่านั้นนะครับอันนี้ชี้แจงไว้อีกรอบหนึ่งโค้ดน่าจะอยู่ใต้ description นะครับไม่ก็อยู่ใน top comment นะครับไปดูได้เนาะแล้วก็โค้ดที่พี่แนะนำให้ใส่ตอนเข้าเกมเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอ่ะก็เป็นโค้ดครบรอบอ่าหนึ่ง billion ใช่ไหมเอ่ยเออน่าจะ billion นะถ้าจะพี่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับแต่เป็นโค้ดนี้นะครับแต่พี่จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับอ่ะถ้าไม่ลืมนะโค้ดนี้เลยนะครับโค้ดนี้ไม่รู้ว่าหมดอายุไปหรือยังแต่พี่พี่ใส่ไปแล้วเนาะอันนี้น่าจะไม่มีหมดหมดอายุนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเป็นนาฬิกานะครับในการในการลง story แต่ตอนนี้พี่เหมือนพี่จะลงไปหมดแล้วนะเออพี่น่าจะลงถึง story ที่ลงไม่ได้แล้วนะครับอ่ะก็เอ๊ะหรือหรือหรือมันหายวะเนี่ยน่าจะไม่หายนะครับแต่ก่อนพี่เช็คก่อนนะครับโอเคพี่ลงจนถึงด่านท้ายๆแล้วเนาะจากที่ดูนะครับเห็นไหมมันจะปลดล็อกมั่วเลยนะครับไม่รู้ว่านาฬิกามัน bug หรือเปล่าแต่ว่ามันปลดทุกด่านเลยนะนี่เลยนะครับจริงๆมันจะมีด่านดาวให้เราลงแค่ยัน cover นะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะปลดหมดแล้วอ่าเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาลงให้ดูนะครับมันปลด act หกให้เลยนี่เห็นไหมจะสังเกตได้ว่า story เนี่ยจะปลดบาง act ให้เรานะครับอ่าก็ตอนนี้มันยัง bug อยู่ก็ลองรีบมาลงกันเนาะจะได้ไม่ต้องไปลงใหม่หมดเลยนะครับนี่เลยประมาณนี้อันนี้พี่ยังไม่เคยเคลียร์มันก็ขึ้นว่าเคลียร์อันนี้น่าจะเป็น bug ของเกมนะครับลอง select อ่ะเลือกได้ด้วยอ่ะอย่างนี้ง่ายเลยนะครับพี่จะได้มาเล่นดูบางส่วนนั่นเองโอเคพอผู้เล่นใหม่ใส่โค้ดครบหมดแล้วนะครับใครอยากสุ่มเสี่ยงในการสุ่มนะครับส่วนตัวพี่มองว่าตู้นี้ไม่ควรสุ่มนะครับถามว่าตู้ไหนน่าสุ่มบ้างนะครับก็คือตู้ที่เป็นอีเวนต์เนาะใครมีเพชรเยอะๆนะครับพี่แนะนำให้เราเก็บเจ้าตัวนี้นะครับ Grief Seed ตัวนี้นั่นเองสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้นะอ่านี่นะครับเก็บ Grief Seed ตัวนี้เพื่อเก็บให้ครบถึง หนึ่งพัน เก็บการันตีนะครับมาสุ่มตัว Mythic ในนี้แล้วก็เวลาคนพาลงลองไปเกาะๆดูนะครับอันนี้มันจะใช้เพชรในการซื้อก็ใครซื้อได้ก็ซื้อซื้อได้ยิ่งดีนะครับอันนี้ก็คือที่พี่ได้มาหกร้อยกว่าเพราะเอาไปเกาะ ไอ ดี หลักมานะครับแต่ว่าน่าจะไม่ได้ใช้ตัวที่มาจากอีเวนต์นี้นะจนกว่าจะตั้งตัวได้สักพักหนึ่งแล้วก็สอนลงประตูนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ประตูที่พี่ลองลงก็ประมาณ tier สี่ tier ห้านะครับโซโล่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ Mythic Evo เก่งเท่าไหร่อ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ลำดับตัวละครที่พี่แนะนำให้สุ่มก็จะเป็นตัวแอร์นะครับตัวแอร์คืออันดับแรกเลยต่อมาจะเป็นตัวไฮบริดนะครับแต่ตัวละครที่พี่แนะนำจริงๆเลยจะเป็นตัว Legend นะครับ Legend ทั้งหมดสามตัวที่ควรมีควรมีทุก ไอ ดี นะครับคือเออร์วินคือตัวแรกนะครับเออร์วินตัวนี้เลย Legend ลง story ได้นะครับ buff damage ได้ด้วยนะครับ buff damage buff damage กายภาพเนาะอีกตัวก็จะเป็นเวนดี้ตัวนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือพี่มีมีแล้วเนาะนี่เลยนะครับเป็นเวนดี้ตัวนี้ตีแอร์ได้เหมือนกันเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็ อ่า buff damage เวทได้นั่นเองนะครับนี่เลยประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นบูมาเนาะบูมากับสปีดปากอนต้องมีนะครับแล้วก็ใครที่หานามิได้ก็แนะนำพี่แนะนำเลยนามิตัวนี้ก็คือเก่งมากๆนะครับก็แนะนำให้หามายูนะครับหรือว่าไปซื้อเอาก็ได้นะครับตัวประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทอะไรประมาณนั้นถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไม่ต้องซื้อนะครับเก็บตังค์ไว้ไม่ต้องซื้ออ่ะไปใช้อย่างอื่นแทนนะครับโอเคเนาะพี่จะพยายามไม่ใช้นามิแล้วกันนะครับถ้าสอนลงนะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครอ่ะแล้วก็ใครที่ลง story ครบแล้วอ่ะก็ใครที่ยังยังลง story ไม่ครบก็ลองอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งมารีบฟังตรงนี้นะครับแนะนำให้ลง story ให้ครบก่อนใครที่ลง story ครบแล้วนะครับตัวละครที่พี่แนะนำให้หาเป็นอันดับแรกคือเมทัลไนท์นั่นเองนะครับเผื่อใครแบบเฮ้ยให้คนแบกมาแต่ว่ายังไม่มีตัวละครเก่งๆเนาะแนะนำเลยเมทัลไนท์นะครับยังเป็นตัวที่น่าหาที่สุดณตอนนี้นะครับสำหรับสายเล่นฟรีผู้เล่นฟรีแล้วก็มือมือใหม่นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เก่งมากรองลงมานะครับที่จะเสียเวลาทำเยอะหน่อยก็คือป๋านั่นเองนะครับป๋าเจ้าป๋าไพรตัวนี้นั่นเองเนาะใครที่มีเวลาหน่อยนะครับแนะนำให้หามาเหมือนกันนะทำ stat ให้มันดีๆให้เรา อีโวทีเดียวไปเลยจบๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาย้อน อีโวใหม่นั่นเองนะครับโอเคเนาะ ลาป๋าจะมีสามร่างนะครับวิธีการ อีโวเดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงอีกทีเนาะอันนี้ก็มาพูดให้ฟังก่อนนะครับหลังจากที่เราได้สองตัวนี้แล้วนะครับถามว่าเราต้องทำอะไรก่อนก็ถ้าเรายังลง อีโวด่าน อีโวของเมทัลไนท์ไม่ไหวนะครับที่มันต้องลงเป็นประตูเนาะก็ยังไม่ต้องรีบลงนะครับยังไม่ต้องลงกันนะเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บประตูไว้ก่อนแล้วก็ให้เราไปหา mythic ตัวหนึ่ง mythic ตัวหนึ่งที่พี่แนะนำในการที่จะสุ่มนะครับอ่ะสุ่มเอามาเล่นนะครับก็คือเจ้าโกโจนะครับบอกเลยว่าก็ยังเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นะครับแต่ ไอ ดี นี้เหมือนจะไม่มีอ่ะแต่ถ้าเราไม่อยากได้ไม่อยากพี่ผมไม่อยากได้โกโจโกโจแม่งกะใช้งานไม่ได้ทุกด่านอะไรอย่างนี้นะครับตัวละครอีกตัวหนึ่งที่พี่แนะนำให้หาอีกอย่างหนึ่งนะครับใน patch นี้ก็คือโอชินั่นเองนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่ก็น่าจะยังไม่มีโอชิกันเนาะโอชิเป็นตัวละครที่วางแล้วลดค่าอัปเกรดให้กับตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับแล้วก็ buff damage ให้ด้วยนั่นเองการ buff damage ของมันจะเป็นการ buff แบบกายภาพแล้วก็เวทนั่นเองก็ buff แบบไฮบริดนะครับแต่ไม่สามารถ stack ได้นะครับหรือว่า buff วนได้นั่นเองนะครับนี่โอชิตัวนี้เนาะรอมันออกมานะครับแล้วก็เผื่อใครแบบเอ้ยพี่โอชิผมมีแล้วอ่ะสำหรับคนที่มีโอชิมีป๋ามีเมทัลไนท์แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับอีกสองตัวสิอีกสามตัวเลยเออสามตัวอ่ะเยอะมากนะครับตัวละครที่ควรมีเนาะสามตัวที่พี่แนะนำหลักๆก็จะมีเป็นอิทาจิชิการาคินะครับนี่เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวแล้วพี่ลืมเฉลยอูซบนะครับสามตัวนี้พี่แนะนำเลยนะครับสำหรับ mythic เนาะโอเคแต่ถ้าไงถ้าพี่เจอตู้ที่มันมาพอดีพี่ก็จะทำคลิปสุ่มให้แล้วกันนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไก่เพชรตอนนี้ยังไม่ได้แจกเพราะว่าคลิปยังไม่ถึงพันวิวเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้ ไอ ดี ไก่เพชรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากได้เพราะอะไรแล้วก็ถ้าคลิปนี้ถึงสัก สองสามร้อยไลค์พี่อาจจะแจก ไอ ดี ไก่เพชรด้วยนั่นเองนะครับโอเคจะได้มาเริ่มเล่นไปพร้อมกันเนาะโอเคประมาณนี้นะครับพี่อาจจะไม่ได้มาลง story ตั้งแต่ด่านแรกๆให้ให้ดูนะมันเสียเวลาเนาะพี่ก็เลยมาข้ามเป็นตัวนี้เลยโอเคแนวทางอันนี้ก็จะเป็น อี พี ศูนย์นะครับยังไม่ได้มาพูดอะไรมากเนาะแต่ก็รู้สึกว่าจะพูดยาวแล้วประมาณ แปดเก้า นาทีแล้วนะครับโอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พี่พูดโอเคกับก็ไปแล้วกี่รอบก็ไม่รู้ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ขอรับชมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามให้ก็ดีนะครับ ใน อี พี หน้าจะเป็น อี พี ที่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไป อีโว ตัวละครนั้นด้วยนั่นเองนะครับ เราจะไป Noob to Pro แบบรวดเร็ว เพราะว่าตัวละครพี่ก็มีแทบจะครบอยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องเสียเวลาในการ อีโว บวกกับว่าต้องรอตัวที่เป็นตัวอื่นที่จำเป็นต้องมีอีกนะครับ ในการรอซุปเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ